ทานโทษนะอ่าดร
อ่า
คือเวลานี้เขาจะย่างก้าวไปที่ไหนเนี่ย มันเหมือนเนี่ยสุนัขมันคอยตามดมกลิ่นอยู่ตลอดเวลา
อืม
เมืองไทย นะฮะท่านผู้ฟังท่านท่านผู้ฟังก็คงจะทราบนะเวลานี้พี่น้อง ที่ต่อสู้และมีรายชื่ออยู่ตั้งแต่ปีห้าสาม นะตั้งปีห้าสองห้าสามไปเนี่ย ที่ที่ไปสมัครนะครับอยู่กับนปชงนปชอะไรน่ะแม้กระทั่งไอ้ไอ้เรื่อง เอ่อจะไป ขอพระราชทานอภัยโทษอะไร มีชื่ออยู่ที่เป็นล้านๆเป็นแสนๆนั่นน่ะ มันอยู่ในกำมือเขาทั้งหมดเวลานี้เนี่ย เขาเนี่ยก็ถูกตามล่าอยู่และอย่างในกรณีอย่างนี้เนี่ย นะครับเขาสามารถที่จะเข้าไปลี้ภัย ยังอีกประเทศหนึ่งในประเทศไทยได้ไหม นั่นหนึ่งกรณีหนึ่งนะ และอีกกรณีหนึ่งนี่ จะติดต่อนะครับทางภาคีไทย ได้อย่างไร นะฮะ ในกรณีนี้
ครับเอาพิยุทธ์เอาจริงๆคำตอบมันมีอยู่แล้วนะครับพิยุทธ์อาจจะจับไม่ทันนะครับหนึ่ง เรื่องราวปัญหาใดๆนั้นพี่ติดติดต่อได้สองคนนะครับอาจารย์ชูพงษ์เนี่ยลำบากหน่อยเพราะว่าท่านก็เองก็ซ่อนตัวอยู่แต่ว่าถ้ามีช่องทางก็ว่าไปสองก็คือว่าติดต่อที่อีเมลผมส่งข้อมูลมานะครับก็
เดี๋ยวขอโทษ
president แล้วก็ dash ตรงกลางขีดตรงกลางอ่ะแล้วก็ global แล้วก็ org นะครับได้บอกไปแล้วนะครับทีนี้เอาละเพื่อเอาเพื่อสรุปเพื่อให้มันชัดนะพี่อาจจะจับประเด็นไม่ได้ผมบอกว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีการละเมิดท่านกำลังหลบหนีท่านต้องการความช่วยเหลือเนี่ยถ้าจะติดต่อเรานั้นอีเมลถึงผมได้ นะครับ อีเมลถึงผมนะ president แล้วก็ขีดตรงกลางแล้วก็ global นะครับแล้วก็ org ทีนี้นะอันนั้นคือการติดต่อนะครับการติดต่อทีนี้ในส่วนของการจะหลบหนีลี้ภัยเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไปสองกรณีแล้วมันจะมีกรณีที่สามซึ่งพี่ยุทธเนี่ยได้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 ถามขึ้นมาซึ่งก็เป็นเป็นแนวทางที่ดีอยู่เหมือนกันแต่ผมไม่พูดถึงเพราะมันจะเสี่ยงมาก เอาอย่างนี้นะครับกรณีเอาย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันกรณีที่หนึ่งนั้นท่านหนีไปประเทศข้างๆบ้าน ข้างนะซึ่งท่านได้หนีอยู่แล้วโดยความจำเป็นเพราะอยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่ข้างประเทศไทยนะครับทีนี้ไปอยู่แล้วเนี่ยถ้าต้องการจะ เรียกว่าจะขอลี้ภัยอะนะครับประเทศเพื่อนบ้านเขาจะให้คุ้มครองอยู่ระยะหนึ่งแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยไม่ทั้งหลายเนี่ยการจะขยับเขยื้อนจากตรงนั้นเนี่ยก็คือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ติดต่อผมมาติดต่ออาจารย์ชูพงษ์ได้ติดต่ออาจารย์ชูพงษ์หรือติดต่อผมมาผมติดต่ออาจารย์ชูพงษ์อีกหรือท่านติดต่อกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ประเทศในประเทศที่ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในประเทศที่ท่านอยู่เนี่ยที่ท่านลี้ไปอยู่เนี่ยนะเช่น เขมรนะกัมพูชาหรือว่าเวียดนามหรือว่าลาวเนี่ยลองดูซิว่ามีสำนักงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้ามีเดินเข้าไปหาเขาได้เลยครับ ซึ่งมันปลอดภัยกว่าที่ทำในประเทศไทยกับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าท่านสามารถจะเดินทางมายังประเทศใหญ่ๆแล้วเนี่ยยิ่งถ้ามาในประเทศอเมริกาได้แล้วเนี่ย การที่เราจะช่วยเหลือท่านเนี่ยมันง่ายละ หรือว่าท่านเดินทางไปยุโรปก็ได้เพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการสมัครแค่นั้นแหละแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าถ้ามีหลักฐานชัดเจนนะว่าคุณได้ร่วมทางการเมืองจริง แล้วก็การร่วมทางการเมืองนั้นนะมันมีผลทำให้คุณเนี่ยถูกจับตายหมายหัวถูกอาจจะถูกทรมานได้ถ้าคุณกลับประเทศไทย ถ้ามีสองชิ้นเนี่ยชัดเจนคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการลี้ภัยในประเทศที่เจริญแล้ว นะครับในส่วนคนที่อยู่ในประเทศไทยอันนี้พี่ถามมาก็ดีแล้วมันเป็นส่วนที่เป็นไปได้ ซึ่งเวลานี้เนี่ยการที่ท่านจะเข้าไป ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในประเทศไทยซึ่งมันมีออฟฟิศอยู่นะครับสำนักงานอยู่เนี่ยหรือไปที่สถานทูตบางประเทศเนี่ยปัญหาก็คือสถานทูตเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ใครอยากเดินเข้าเดินได้นะพี่ยุทธก็คงรู้ จะต้องมีการนัดหมายทางออนไลน์ก่อนแล้วก็ถ้าไม่มีเหตุผลเข้าไปเนี่ยเขาไม่ให้อะอยู่ๆจะไปทุบประตูละปังปังปังช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าข้าเอ้ยเนี่ยมันไม่ได้ไง นี่มันคือปัญหานะครับแล้วก็ไปปรากฏตัวอะไรในที่สว่างอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันว่าจะโดนนะจับตัวซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดเนี่ยจริงๆก็คือนะครับจะต้องหนีออกจากประเทศไทยให้ได้ให้พ้นนะ นะครับให้ผมแนะนำผมก็จะว่าอย่างนี้แต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยถ้าบังเอิญท่านมีเส้นมีสายรู้จักคนที่อยู่สถานทูต มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้าหานะ เจ้าของทูตของประเทศอื่นที่อยู่ในประเทศไทยนั้น เขาสามารถจะช่วยได้ครับมันก็เป็นอีกช่องช่องทางหนึ่ง นะครับก็ขอบคุณพี่ยุทธที่ที่เมนชั่นเข้ามานะครับ
ครับก็เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวยังไงครับเอ่อด็อกเตอร์ นะยังไงอีเมลนี่ช่วยส่งมาให้ผมผมจะได้ส่งไปให้หรือว่าเป็นความลับหรือเปล่าถ้าไม่เป็นความลับ
ไม่ไม่รับครับของเรานี่ประกาศไว้ตลอดนะครับ
ผมจะ ขอบคุณนะผมจะได้เอ่อ นะครับต้องกราบขอบคุณคุณลุงยุทธนะครับ ที่บอก address นะครับ U U N C R U N H C R นะครับที่ออฟฟิศมาให้นะครับทั้งพนมเปญ นะครับแล้วก็ข้อมูล นะครับทั้งหมดให้นะฮะถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะได้ตรงที่ให้ท่านผู้ฟังนะครับที่ฟังอยู่ณเวลานี้เนี่ย นะครับที่ถามผมมานะครับแล้วผมก็ได้ถามทางดร.เพียงดินแล้ว นะครับแล้วก็ยังไง นะครับเดี๋ยวผมได้เมลแล้วก็จะไปแปะที่หน้าซีบอกนะครับแล้วก็ท่านก็ลองติดต่อ นะครับดร.เพียงดินหรือไม่ถ้าเป็นไปได้ นะครับก็อาจจะไป อย่างที่ดร.เพียงดินว่านะครับก็ไปทาง สถาน ยู เอ็น นะครับก็ U เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับจะใกล้ๆบ้านเราก็ได้ก็คือข้างบ้านก็คือประเทศเพื่อนบ้านเรา นะครับแล้วก็ถ้ามีหลักฐานอย่างที่ดร.เพียงดินว่านะครับก็ คงจะไม่ยากนัก นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับดร.ครับนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่า
ครับครับ ครับ
กันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ครับสวัสดีครับคุณวุฒิไซครับ นะคุณวุฒิไซก็เป็นผู้ ที่เริ่ม นะครับ กันมาด้วยกัน นะแล้วก็ ทำให้ โลกไซเบอร์นะครับ ต้อง ถึงกับหยุดชะงัก นะครับไม่ว่าท่านอาจารย์ชูพงศ์ได้เข้ามาหรือว่า คุณ พี่อาคมซิดนีย์นะครับคุณพี่เนกแล้วก็ดรเพเทน นะครับก็เป็น เว็บไซต์หลักในระบอบประชาธิปไตยที่เผยแพร่ ความเป็นจริงนะครับสู้จน นะครับแม้จะไม่สบาย นะครับจะนอนอยู่โรงพยาบาลยังไงก็ ยังไม่หยุดยั้ง ในการต่อสู้ นะครับนี่แหละครับ ประชาธิปไตย มันไม่ใช่ทอฟฟี่ ไม่ใช่ด้วยเงินที่จะต้องเดินไปซื้อ เข้ามาแล้วมาอมใส่ปาก แต่มันต้องแลกด้วยชีวิตครับ นะต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่า ประชาธิปไตยนั้น มันต้องแลกด้วยชีวิต นะ ในประเทศไหนบ้างครับ ที่ได้ สิทธิระบอบการปกครองโดยประชาชนเพื่อประชาชนแล้ว เราจะไม่มีสูญเสีย สิ่งใดสิ่งหนึ่งบ้าง แต่เราพยายาม ที่จะสูญเสียให้น้อยที่สุด และเวลานี้ประเทศไทย ก็อยู่ในข่าย ที่ผมได้กล่าวมาแล้ว นะครับปัญหายังไม่จบครับท่านผู้ฟัง นะครับ ยังไม่จบ นะครับหลายท่านอย่างที่เมื่อกี้ท่านดอกเตอรเพียงดิน นะครับก็ได้พูด นะครับตอนนี้ที่ดังมากที่สุด คือแถลงการที่ ให้ นะครับ ภูมิพลซึ่งขณะที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นกษัตริย์